ครับสวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่แปด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับในวันนี้นะครับผมก็จะขอนำเสนอในตอน สิงห์งาแกะหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทองนะครับ ครับก็พอดีว่า เพิ่งจะได้สิงห์งาแกะหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์มาตัวหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ก็คือตัวที่อยู่ในรูปนี้เองนะครับแล้วก็ ผมก็นำเหรียญสิบบาทเนี่ยมาเทียบให้ดูนะครับ สำหรับขนาดนะครับขนาดของ สิงห์ตัวนี้นะครับขนาดวัดที่ฐานนะครับ ความยาวที่ฐานเนี่ย วัดได้ประมาณสักสองเซนนะครับสองเซน แล้วก็ความสูงเนี่ยประมาณสัก สูงขึ้นมาเนี่ย หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ หนึ่งจุดห้า เซน นะครับ ลักษณะโดยทั่วๆไปนะครับนะครับสิงห์หลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของสิงห์เขาเรียกว่าสิงห์ก้มหน้านะครับสิงห์ก้มหน้า นะครับ อันนี้ก็ สินสินแต่ละตัวนะครับของสิงห์หลวงสิงห์งาแกะหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์เนี่ยนะครับ ก็ต้องขอบอกกันก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องศิลนะครับ ศิลเนี่ยนะครับแต่ของแต่ละตัวนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นะครับมีการแกะ ศิลแบบเดียวกันจะเรียกว่าอะไรดีก็เรียกว่าศิลแบบเดียวกันแล้วกันศิลแบบเดียวกันแต่ว่าการแกะเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ คือแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ของของเขาแต่ละตัวนะครับไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งสามารถจะ เห็นความแตกต่างได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ ศิล แบบเดียวกับศิลของหลวงพ่อภักตร์ นะครับ แบบตัวอื่นๆนะครับศิลแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าการแกะลักษณะการแกะนะครับ ลวดลายต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ จะเหมือนกันนะครับในทุกตัวนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ จะเหมือนกันในทุกตัวก็คือ ก็จะมีนะครับ ให้สังเกตนะครับมีเลขหนึ่งอยู่กลางลำตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมาก็จะมี เลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่อยู่ที่ด้านด้านด้านท้ายนะครับอยู่ที่บั้นท้ายของสิงห์นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของสิงห์งาแกะ หลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะที่ เห็นเด่นชัดอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ นี่นะครับก็จะมี จะเห็นลักษณะของมีจูโผล่มาด้วยอันนี้อันนี้ก็จะเป็นสิงห์ตัวผู้นะครับสิงห์ตัวผู้นะครับชัดเจนนะครับ อันนี้ด้านบั้นท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็นี่นะครับจะเห็นลักษณะ ของสิงห์ตัวผู้นะครับนะครับลักษณะ อันนี้ก็ แกะค่อนข้างจะละเอียดนะครับ นะครับช่างแกะช่างแกะ ก็แกะมาค่อนข้างจะละเอียด สำหรับวัสดุที่ใช้ในการแกะนะครับ ก็จะมีนะครับ เท่าที่ทราบนะครับแล้วก็เท่าที่พบเห็นมาเนี่ยก็จะมี อันดับแรกเลยก็เป็นงาช้างนะครับ งาช้างเนี่ยจะจะนิยมสุดนะครับเป็นวัสดุที่ นิยมสุดนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเอ่อเป็นพวกเขากวางแล้วก็กระดูกนะครับ นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกับตะโพนนะครับหรือมะเฟืองของท่านนะครับ ก็จะเป็นวัสดุลักษณะแบบเดียวกันนะครับก็จะมีทั้งงาช้างนะครับ มีทั้งเขากวางแล้วก็เป็นแล้วก็มีมีกระดูกด้วยนะครับ สำหรับสิงห์ก็จะเป็นเป็นลักษณะ การใช้วัสดุลักษณะแบบเดียวกันนะครับนำมาแกะ นะครับ สิงห์ที่เราพบเห็นในสนามนะครับ สิงห์อันนี้อันนี้ที่ผมพูดนี่คือสิงห์ ของหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทองนะครับ สิ่งที่เราพบเห็นในสนามเนี่ยก็จะมี ขอให้สังเกตนะครับก็คือของฝีมือก็มีนะครับ นะครับ คือพูดง่ายว่าของเก๊นั่นเองนะครับ แต่ว่ามีวิธีการสังเกตที่ไม่ยากนะครับไม่ยาก อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับขอให้สังเกตที่ความเก่าของงานะครับ ความเก่าของงาช้างนะครับอันนี้อันนี้ผมพูดถึงงาช้างเลยนะ ความเก่าของงาช้างเนี่ยนะครับก็ต้องมีอายุนะครับ อย่างต่ำๆก็ต้องมีแปดสิบกว่าปีขึ้นนะครับ แปดสิบเก้าสิบ ปีนะครับต้องมีนะครับเพราะว่าหลวงพ่อพักนี่นะครับ ท่านมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ ถ้าหากว่านับถึงในยุคปัจจุบันคือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นะครับ ระยะเวลาก็ล่วงมาแปดสิบกว่าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะโพนมะเฟืองของท่าน หรือกระทั่ง สิงห์ของท่านนะครับตัวนี้นะครับก็จะมี อายุนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีแน่นอนนะครับ นะครับอย่างต่ำนะครับแปดสิบ แปดสิบ ปีขึ้นนะครับต้องมีแปดสิบปีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นความเก่าของของงานะครับ จะต้องมีให้เห็นต้องมีปรากฏให้เห็นนะครับ แล้วก็ลักษณะของคราบไคลนะครับคราบไคลเนี่ย อันนี้สำคัญนะครับสำคัญ เพราะว่าของเก๊ก็พยายามจะทำเลียนแบบนะครับ ของเก๊พยายามจะทำเลียนแบบนะครับด้วยวิธีการต่างๆนะครับ เอาไปชุบน้ำยาบ้างเอาไปทอดบ้างนะครับตามที่เรารู้กันนะครับ นะครับแต่ว่าลักษณะของ เอ่อของเก๊นะครับของเก๊กับของแท้นะครับที่เก่าโดยธรรมชาตินะครับเก่าตามอายุนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับ นะครับ ถ้าหากว่า เราได้พบเห็นนะครับพบเห็นงานะครับที่มีอายุนะครับ เราก็จะทราบโดยอัตโนมัตินะครับว่าลักษณะ ความเก่านะครับ งาเก่ากับ งาที่เขาทำมานะครับมันมันมีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ลักษณะของ ของเอ่องานะครับของ เอ่อสิงห์ตัวนี้นะครับ ครับสิงห์ตัวนี้นะครับเอ่อที่ ทำให้ดูง่ายนะครับสิงห์ตัวนี้นะครับก็คือ สิงห์ตัวนี้เนี่ยนะครับ เอ่อของนะครับ จะมีความเก่านะครับความเก่าสมกับอายุนะครับ แล้วก็ลักษณะเนี่ยนะครับ สิงห์ตัวนี้เนี่ยมีการเคยลงลักน้ำเกลี้ยงเอาไว้นะครับจะเห็นลักษณะเป็น สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลที่อยู่ตามซอกนะครับตามซอกของ ของสิงห์ตัวนี้นะครับนะครับ นะครับเห็นลักษณะของคราบสีน้ำตาลนะครับ ปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไปนะครับนะครับ นะครับ ส่วนที่ หลุด ล่อนออกมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการสัมผัสนะครับการสัมผัสการใช้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนเลยว่าสิงห์ตัวนี้เนี่ยมีการ ใช้บูชามาค่อนข้างจะน้อยนะครับค่อนข้างจะน้อย น้อยมากนะครับ ก็ทำให้ลักษณะของงานะครับก็ถือว่าไม่มีการสึก ให้เห็นเลยนะครับถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับสิงห์ตัวนี้ นะครับ อันนี้เรามาดูใต้ฐานกันนะครับใต้ฐานนี่ก็จะเป็นลักษณะ ธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ เห็นลักษณะนะครับ ของการของความเก่านะครับ ลักษณะมี ลักษณะความเก่านะครับก็คือมีลักษณะลานนะครับ ให้เห็นลักษณะความเก่าชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ ใต้ฐานนะครับก็ เอ่อไม่เห็นรอยจานนะครับไม่เห็นรอยจาน ส่วนใหญ่นะครับที่ สิงห์หลวงพ่อภักตร์นะครับที่เจอในสนามเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าถ้าอันนี้อันนี้พูดถึงของแท้นะ ก็คือเราส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยเห็นรอยจาน นะครับส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นรอยจานกันเพราะว่า รอยจานโดยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะ ถ้ามีนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะลบเลือนนะครับลบเลือนไม่สามารถจะ อ่าน หรือว่าเห็นรอยจานนะครับ แต่ถามว่ามีไหมมีรอยจานไหมมันก็มีนะครับบางตัวเนี่ย ก็เห็นลักษณะเป็นอักขระเลือนๆนะครับแต่ก็แต่ก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีรอยจานให้เห็นอยู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ คร่าวๆนะครับก็คือลักษณะของสิงห์หลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์ จังหวัดอ่างทองนะครับ ที่ ได้นำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ เล่นเครื่องราง นะครับเล่นเครื่องรางของขลัง ผู้ที่เริ่มต้นนะครับ ในการเข้ามาศึกษานะครับ ก็จะได้เป็นความรู้นะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูลักษณะ เรียกว่าน่าจะครบนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าใครไปเจอเจอนะครับ สิ่งลักษณะศิลป์แบบนี้นะครับ นะครับศิลป์ศิลป์ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ก็ ขอให้พิจารณานะครับอาจจะได้ของแท้นะครับนะครับอาจจะเจอของแท้ในราคาที่ไม่แพง นะครับ ก็อันนี้ก็ นำให้ได้รับชมกันนะครับ โอเคครับก็คิดว่าน่าจะได้สาระความรู้กันพอสมควรนะครับ ก็ขอฝากติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบ คลิปในตอนเอ่อสิงห์งาแกะหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทองไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วในคราวหน้าก็มาติดตามเ เครื่องรางของขลังนะครับ ที่น่าสนใจกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ